การประดิษฐ์เป็นเตาน้ำมันเก่าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้ประโยชน์ได้จริง สอง เพื่อนำน้ำมันที่ใช้แล้วนำมาเป็นเชื้อเพลิงในการประกอบอาหารหรือทำประโยชน์อื่น สาม เพื่อลดเขม่าวควันที่เป็นมลพิษในอากาศ ลดภาวะโลกร้อน สี่ เพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานเชื้อเพลิง และใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนพลังงานไฟฟ้าได้ ค่ะสำหรับขั้นตอนการดำเนินงานขอเชิญคุณชนรงค์ค่ะ
ครับผมสำหรับการออกแบบโครงสร้างเตาน้ำมันเก่าพลังงานแสงอาทิตย์และออกแบบหัวเตาเผา ออกแบบโครงสร้างและสร้างเตาน้ำมันเก่าพลังงานแสงอาทิตย์ จากวัสดุเหลือใช้ โดยมุ่งเน้นไปที่การศึกษาการผลิตโครงสร้าง ตามรูปแบบเตาเผา เตาต่างๆ ตามรูปแบบสากล ที่สามารถประดิษฐ์และใช้งานได้จริง ประหยัดต้นทุน ประหยัดพลังงาน เตาน้ำมันเก่าพลังงานแสงอาทิตย์ที่พวกเราสร้างขึ้นทำงานโดยอาศัยพลังงานจากแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดครับผม โดยมีองค์ประกอบหลักๆ ดังนี้ แผงโซลาร์เซลล์ charger อินเวอร์เตอร์ พัดลมหอยโข่ง แบตเตอรี่ ห้องเผาไหม้ และระบบเชื้อเพลิงจากน้ำมันพืชเก่าที่ใช้แล้วครับผม โดยขั้นตอนการทำงานของเครื่องเตาน้ำมันเก่าพลังงานแสงอาทิตย์มีดังนี้ เมื่อมีแสงแดดกระทบลงที่แผงโซลาร์เซลล์แล้ว แผงโซลาร์เซลล์จะทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าส่งไปยัง charger ส่วน charger จะมีหน้าที่หลักๆอยู่ สอง อย่างก็คือ หนึ่ง ส่งกระแสไฟฟ้าไปยังแบตเตอรี่เพื่อเก็บเอาไว้ใช้ในยามที่ไม่มีแสงแดด สอง ส่งกระแสไฟฟ้าไปยังพัดลมหอยโข่งเพื่อเป่าลมเข้าห้องเผาไหม้ครับผม เราสามารถใช้ volume ในการปรับความแรงของไฟในห้องเผาไหม้ได้ครับผม ส่วนเชื้อเพลิงเราจะใช้เป็นน้ำมันพืชเก่าในการเผาไหม้ครับผม โดยเมื่อเราจุด โดยเมื่อเราเปิดวาล์วน้ำมันแล้วน้ำมันจะไหลลงตามท่อน้ำมันเข้าไปยังสู่ห้องเผาไหม้ครับผม เมื่อเราจุดไฟติดแล้ว เราสามารถปรับความแรงของไฟได้โดยการใช้ volume เพื่อประกอบอาหารตามความต้องการได้เลยครับผม ส่วนสำหรับสำหรับสรุปผลการศึกษาขอเชิญคุณประภัสราครับผม
สรุปผลการศึกษาจากการดำเนินโครงงานพวกเราพบว่าเตานี้สามารถใช้งานได้จริงในครัวเรือนหรือชุมชน โดยใช้วัสดุที่เหลือใช้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งทั้งนี้เพื่อลดขยะ ลดการปล่อยควันดำ ลดการใช้ก๊าซหุงต้ม และใช้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแสงอาทิตย์ ระยะเวลาในการจุดติดเชื้อเพลิงใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที จึงสามารถจุดติดได้สมบูรณ์ ประสิทธิภาพการเผาไหม้ โดยนำกระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันพืชเก่าที่ใช้แล้วทำเป็นลักษณะไส้ตะเกียงหยอดลงในห้องเผาไหม้ก่อนการจุดไฟ เพื่อให้เปลวไฟติดไว จากการทดลองน้ำมันพืชเก่าที่ใช้แล้วจำนวน หนึ่ง ลิตร สามารถเผาไหม้ต่อเนื่องได้ประมาณ ห้า ชั่วโมง โดยมีเปลวไฟที่สม่ำเสมอ และไม่เกิดควันเขม่าดำในระดับที่เป็นอันตราย การทดลองในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จในด้านระบบท่อน้ำมัน การจุดติด และการเผาไหม้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านข้อเสนอแนะ พวกเราคิดว่าหากพัฒนาเพิ่มเติมเช่น ติดตั้งระบบจุดไฟอัตโนมัติ ควบคุมการไหลของน้ำมันด้วยระบบเซ็นเซอร์ จะทำให้เตานี้สมบูรณ์และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้พวกเราหวังว่าโครงงานนี้จะเป็นแรงบันดาลใจในการคิดค้นนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และช่วยส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนในสังคมไทย ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับฟังการนำเสนอของพวกเราค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมพวกเรายินดีรับฟังค่ะ ค่ะ